ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ AU โพลมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเสนอผลวิจัยเชิงสำรวจความเครียดของคนกรุงเทพภายใต้สถานการณ์โควิด -19 พบมีความเครียดกว่า 83% สถาบันวิจัยและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือ AU โพลเปิดเผยผลวิจัยเชิงสำรวจเรื่องความเครียดของคนกรุงเทพภายใต้สถานการณ์โควิด -19 จำนวนทั้งสิ้น 1,216 ตัวอย่างระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 มิถุนายน 2563 พบว่าคนกรุงเทพ 83.1% มีความเครียดเกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์โควิด -19 โดยความเครียดมาจากสาเหตุได้แก่ 75.8% เครียดกับเรื่องรายได้และหน้าที่การงาน 69.4% กลัวว่าจะติดโรคโควิด -19 46.1% ความเครียดเรื่องสุขภาพนอกจากนี้ความเครียดที่เกิดขึ้นเกิดจากความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินการเรียนออนไลน์การทำงานในรูปแบบใหม่ Work from Home ตลอดจนปัญหาครอบครัวสถานการณ์โควิด -19 ส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนกรุงเทพโดยเฉพาะเรื่องปากท้องผลที่ได้รับจากสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันคือทำให้รายได้ลดลง 45.2% ธุรกิจได้รับผลกระทบ 16.1% ไม่มีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน 11.6% เป็นหนี้มากขึ้น 10.2% และไม่มีงานทำ 7.7% เมื่อพิจารณาความเครียดในแต่ละวัยพบว่าคนกรุงเทพในช่วงวัยทำงานมีความเครียดเรื่องเศรษฐกิจการเงินการงานมากกว่าช่วงวัยอื่นๆส่วน Gen Z ช่วงอายุ 15-18 ปีเครียดว่าจะติดโรคโควิด -19 และเครียดเกี่ยวกับคนรอบข้างทั้งครอบครัวคนรักหรือเพื่อนมากกว่าเรื่องอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดขณะที่ด้านสุขภาพ Gen B อายุมากกว่า 50 ปีเครียดเรื่องสุขภาพมากกว่าช่วงวัยอื่นๆส่วนการใช้รูปแบบการดำเนินชีวิตที่ต่างจากเดิมหรือ New Normal ทุกช่วงวัยไม่ได้เครียดกับเรื่องดังกล่าวมากนักเพราะทุกคนได้ยึดถือปฏิบัติตามแนวนโยบายของรัฐบาลมาระยะหนึ่งจนเกิดความเคยชินและถือเป็นการใช้ชีวิตแบบปกติไปแล้ว รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี